คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้จนไปถึงวันศุกร์นี้นะครับที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรจะมีการพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวาระที่สองกับวาระที่สามทางกรุงเทพโพลก็เลยไปสำรวจตรวจสอบมาว่าในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์จำนวนทั้งหมด หกสิบสี่ ท่านเนี่ยมีมุมมองอย่างไรต่อร่างพรบนี้บ้าง ปรากฏว่าคำถามแรกก่อนนะครับคือเรื่องของการประมาณการรายได้ที่จะได้จากการจัดเก็บในปี ห้าหก อยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านบาทเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนักเศรษฐศาสตร์เสียงส่วนใหญ่ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิดว่ารัฐบาลน่าจะสามารถจัดเก็บรายได้ตามเป้าหมายตามประมาณการแต่ในจำนวนที่ใกล้เคียงกันครับนักเศรษฐศาสตร์ สี่ขออภัยครับ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดว่าการจัดเก็บรายได้นั้นอาจจะต่ำกว่าประมาณการถามต่ออีกครับว่าแล้วการที่รัฐบาลนั้นกำหนดว่างบประมาณปี ห้าหก จะเป็นงบประมาณแบบขาดดุลประมาณ สามแสนล้านบาทเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเสียงส่วนใหญ่ของนักเศรษฐศาสตร์ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าการขาดดุลน่าจะทำได้ต่ำกว่านี้ไม่น่าจะมากถึง สามแสนล้านบาท สามสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าเป็นจำนวนที่เหมาะสมแล้วครับ ดูกันต่อว่างบลงทุนที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ก็คือ สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณทั้งหมดหรือว่าคิดเป็นจำนวน สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาทเหมาะสมหรือเปล่า นักเศรษฐศาสตร์ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าสัดส่วนงบลงทุนต่อ จี ดี พี น่าจะสูงมากกว่านี้อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาคาราคาซังที่จัดทำร่างงบประมาณมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งกี่ปีต่อกี่ปีนักเศรษฐศาสตร์ก็มองอย่างนี้เหมือนกันหมดครับว่างบลงทุนของประเทศไทยนั้นน้อยจนเกินไปและสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่กังวลมากที่สุดเกี่ยวกับการใช้งบประมาณถึง ห้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มองตรงกันก็คือเป็นห่วงเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันตามมาด้วย ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือการใช้งบประมาณไปในทางโครงการประชานิยมและถัดมาก็คือความไม่มีประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณ ข้อเสนอนะครับของนักเศรษฐศาสตร์ที่ตอบแบบสอบถามของทางกรุงเทพโพลว่าการจัดทำพรบงบประมาณปี ห้าหก เนี่ยควรจะมีการปรับปรุงหรือว่าทำอะไรเป็นพิเศษบ้างอันดับแรกครับรัฐบาลควรคำนึงถึงประสิทธิภาพของการใช้เงินต้องมีการจัดลำดับความสำคัญของโครงการอะไรมาก่อนอะไรมาหลังและที่สำคัญแต่ละโครงการนั้นควรจะสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ อันดับที่สองรัฐบาลควรใช้งบประมาณเพื่อพัฒนาตามวัตถุประสงค์ในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันทั้งการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาการศึกษาและตามด้วยอันดับสามรัฐบาลควรเร่งทำงบประมาณให้มีความสมดุลบริหารจัดการสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ให้ดีและไม่ควรก่อนหนี้ให้มาใช้ในโครงการประชานิยมมากจนเกินไปนะครับเพราะอย่าลืมว่าตัวเลขของสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ในขณะนี้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้คือก้อนที่ยังไม่ได้มีการไปรวมก้อนใหญ่ที่รัฐบาลเตรียมจะกู้มาใช้ในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแต่อย่างใดฮะ พามาดูเรื่องของรถแท็กซี่กันบ้างคุณผู้ชมครับ เมื่อเช้านะครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทางรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของข้อเสนอที่ต้องการจะมีการให้นำรถขนาดเล็กที่มีเครื่องยนต์ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หรือว่าประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ซีซี เนี่ยสามารถเอามาทำเป็นรถแท็กซี่ได้คุณชัชชาติเท้าความให้ฟังก่อนนะครับว่าความจริงข้อเสนอนี้มีที่มาจากทางที่ปรึกษาของรัฐมนตรีคมนาคมและตอนนี้ทางกระทรวงก็เสนอไปให้กรมการขนส่งทางบกศึกษาความเป็นไปได้ก่อนว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนมาดูข้อดีข้อเสียกันหน่อยครับข้อดีของโครงการนี้จริงๆที่มีการเสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าทางกระทรวงคมนาคมนั้นต้องการให้คนขับรถแท็กซี่มีแท็กซี่เป็นของตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจากตัวเลขณปัจจุบันครับตอนนี้เรามีแท็กซี่ทั้งระบบเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสน คันด้วยกันโดย แปดหมื่น คันปรากฏว่าเป็นการเช่าก็คือเจ้าของจริงๆเนี่ยมาจากอู่รถและเป็นการเช่าส่วนอีกประมาณ สองหมื่น คันที่เหลือก็เป็นเจ้าของจริงๆเพราะฉะนั้นเขาต้องการเพิ่มสัดส่วนกลุ่มหลังให้คนขับรถแท็กซี่มีโอกาสเป็นเจ้าของรถมากขึ้นก็คิดว่าถ้าเกิดราคารถมันถูกลงขนาดของรถมันเล็กลงก็น่าจะสามารถเพิ่มโอกาสตรงนี้ได้อันนี้คือข้อดีฮะส่วนข้อเสียกรณีถ้าเกิดว่าใช้รถคันเล็กแน่นอนว่าก็จะจุผู้โดยสารอาจจะนั่งกันเบียดๆหน่อยแล้วก็ขนสัมภาระไม่ได้มากนักรวมทั้งถ้าเกิดว่ารถเล็กจนเกินไปอาจจะถึงขั้นทำให้ติดตั้งถัง เอ็น จี วี ไม่ได้ก็จะไม่สอดคล้องกับนโยบายของทางรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมให้คนขับรถแท็กซี่นั้นหันมาใช้ เอ็น จี วี กันมากยิ่งขึ้นก็เลยกลายเป็นมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียที่ตอนนี้ข้อสรุปยังไม่แน่ชัดนะครับว่าตกลงจะออกมาในทิศทางใดเพราะว่าทางกระทรวงคมนาคมให้เวลากับกรมการขนส่งทางบกศึกษาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วค่อยเสนอกลับมาอีกทีหนึ่งแต่ว่าแน่นอนว่าในกลุ่มของเจ้าของอู่เองหลายๆค่ายก็ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้มีการนำรถเล็กมาใช้ในการเป็นแท็กซี่ได้เพราะว่าจะทำให้ประสิทธิภาพในการให้บริการนั้นลดน้อยลง ส่วนข้อเสนอเรื่องของการขยายอายุของแท็กซี่ที่ทางผู้ประกอบการที่ทางด้านของคนขับรถแท็กซี่ต้องการจาก เก้า ปีให้เป็น สิบสอง ปีอันนี้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีการขยายเรื่องของอายุรถแท็กซี่เนี่ยให้ยาวนานออกไปก็จะทำให้มีผลกระทบต่อเรื่องของการปล่อยมลพิษเพราะว่ารถยิ่งเก่าสภาพยิ่งไม่ดียิ่งปล่อยมลพิษมากเขาก็เลยมีการกำหนดว่าอายุรถแท็กซี่ในปัจจุบันไม่ควรจะเกิน เก้า ปีนะครับเพื่อเป็นการลดการปล่อยมลพิษในเมืองและก็ในปริมณฑลด้วยฮะ ส่วนเรื่องของปัญหาที่ใครต่อใครร้องเรียนเข้ามาเหมือนๆกันว่าเวลาเรียกรถแท็กซี่แล้วคนขับรถแท็กซี่เนี่ยไม่ค่อยจะรับเลยโดยเฉพาะช่วงฝนตกตอนนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมก็เร่งให้บรรดาคนขับรถแท็กซี่ทั้งหลายไปจดทะเบียนใบขับขี่สาธารณะให้เสร็จตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณสองเดือนครับมีคนไปจดก็ประมาณสัก สี่หมื่น กว่ารายก็เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งก็คิดว่าน่าจะสามารถจัดทำแล้วก็เข้าสู่ระบบให้ได้โดยเร็วแล้วก็หนึ่งอย่างที่ตามมาพอมีการจัดทุกอย่างเข้ามาสู่ระบบจากแท็กซี่ที่ไม่ถูกกฎหมายก็กลายมาเป็นแท็กซี่ที่ถูกกฎหมายก็เลยทำให้เรื่องของการร้องเรียนเกี่ยวกับแท็กซี่ปริมาณลดลงเมื่อเทียบปีต่อปีโดยลดลงมาประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ พูดถึงเรื่องของแท็กซี่แล้วก็มาดูเรื่องของราคาน้ำมันกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่ต้องใช้รถยนต์ส่วนตัวเพราะว่าทางไทยออยล์ครับมีการประเมินเอาไว้ว่าในรอบสัปดาห์นี้มีโอกาสสูงมากที่ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศไทยจะถีบตัวสูงขึ้นเนื่องจากว่าตอนนี้ค่าการตลาดครับทั้งในกลุ่มของเบนซินและก็ในกลุ่มของดีเซลเหลืออยู่เพียงแค่เจ็ดสิบสตางค์ต่อลิตรเท่านั้นทั้งที่ตามปกติแล้วค่าการตลาดที่ควรจะเป็นและเหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรที่มาที่ไปของราคาน้ำมันในตอนนี้นะครับที่มีโอกาสจะถีบตัวสูงขึ้นก็มีปัจจัยบวกมาจากเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ของญี่ปุ่นออกมาต่ำกว่าคาดรวมถึงตัวเลข จี ดี พี ของทางกรีซบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีมันน่าจะทำให้ demand side หรือว่าความต้องการพลังงานเนี่ยมันลดน้อยลงไม่ใช่เหรอไทยออยล์อธิบายอย่างนี้ครับคือด้านหนึ่งพอตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีปุ๊บก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยมีการคาดการณ์กันว่ายิ่งตัวเลขเศรษฐกิจออกมาไม่ดีมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสสูงมากขึ้นที่บรรดาธนาคารกลางของประเทศพัฒนาแล้วจะออกมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาอย่างทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางของสหรัฐที่จะมีการประชุมกันวันที่ สิบสอง กันยายนก็อาจจะออก คิว อี สาม ออกมาก็เป็นไปได้ก็เลยเป็นแรงกระตุ้นครับที่ผลักดันทำให้ราคาน้ำมันนั้นไม่ยอมต่ำลงมาสักทีหนึ่งก็เลยมีการประเมินเอาไว้จากไทยออยล์ว่ากรอบการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกถ้าเป็นที่เวสต์เท็กซัสในรอบสัปดาห์นี้จะอยู่ในช่วง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแต่ถ้าเป็นเบรนท์ของทางอังกฤษนะครับจะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับ ปิดท้ายครับดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นบ้านเราวันนี้กันหน่อยครับตอนเปิดตลาดเนี่ยเปิดตลาดได้ในแดนบวกจากนั้นก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆครับบวกสลับกับลบสุดท้ายปิดครึ่งเช้าบวกขึ้นมาได้ สองจุดสี่ห้า จุดดัชนีปิดครึ่งเช้าที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดสอง จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาททางบริษัทหลักทรัพย์ เค ที Semico นะครับให้แนวต้านเอาไว้ในรอบสัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด จุดคิดว่ามีโอกาสสูงมากครับที่ดัชนีนั้นจะขึ้นมาทดสอบแนวนี้ได้เพราะแม้จะเป็นการเคลื่อนไหวใน sideway แต่เป็นการเคลื่อนไหว sideway แบบขาขึ้นมากกว่าที่จะเป็นแบบขาลงแล้วก็มีการประเมินเอาไว้นะครับเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทั้งธนาคารกลางทั้งฝั่งสหรัฐแล้วก็ทางฝั่งยุโรปด้วยโดยกลุ่มตอนนี้ที่น่าสนใจจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการสวิตช์กลุ่มครับจากกลุ่มของพลังงานหันมาหากลุ่มสื่อสารและก็กลุ่มแบงก์กันมากขึ้น ส่วนค่าเงินบาทช่วงเช้าวันนี้เปิดตลาดมาครับหลังจากหยุดยาวไปสามวันเปิดตลาดมาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสาม ถึง สี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐจากปิดตลาดไปเมื่อวันศุกร์ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐขณะที่ราคาทองคำครับช่วงเช้าปรับตัวลดลงหนึ่งร้อยบาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ ขายออก สองหมื่นสี่พันห้าสิบ บาทขณะที่ทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวไปพักกันก่อนครู่นึงครับช่วงหน้ามาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศดูกันซิว่าตอนนี้สถานการณ์ในซีเรียนั้นหนักหนาสาหัสขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ